มันจะไปยังไงต่อแต่ตอนนี้เราเรียกว่าสัญญาณอย่างนี้นะครับ ดูดูวันจันทร์มันเปิดมันยืนได้ไหมถ้ามันยืนได้มันจะเรียกว่าแนวโน้มในการกลับเทรน จากย่อลงมานะครับก็จะอาจเป็นแนวเบรกเพื่อกลับตัว เป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ได้วันจันทร์รู้เรื่องครับผม อันนี้หุ้น ซี พี เอฟ ก็เครือเจริญโภคภัณฑ์ พี่ครับลองดูอาหารนะครับเนี่ยนี่คือ sideway แนวนี้คือแนวแนวรับนะแล้วหุ้นนี้ก็มาอยู่ในแนวรับเดียวกันแล้วด้วยแสดงว่าอยู่ในแนวรับเดียวกันเขาไม่ให้มันตกไปกว่านี้เขายิงอะไรขึ้นมาแล้ว ตามสัญญาณของเซเว่นเลย ซี พี โอ เห็นไหม ก็ตามสัญญาณแล้วก็ย่อลงมาแสดงว่าสองตัวนี้อาจจะเดินควบคู่กันไปด้วยในทิศทางหุ้นคอยดูให้ดีนะคอยเฝ้าดูนะครับวันจันทร์มันเปิดมายังไง อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับย่อลงมาออกไซด์เวย์แล้วก็ยิงขึ้นมาเลยปรับฐานยาวเลย แต่ แต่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  ที่อยากให้มองอ่ะมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นอยู่นิดหนึ่ง ถ้าตัว ซี พี เอ็น พี่ครับดูนิดหนึ่งนะตรงนี้เห็นไหมครับโชคจะตัดครึ่งไหมเห็น เห็นไหมครับออกไซด์เวย์แล้วก็เขียวใหญ่ยิงตุ้มตุ้มตุ้มเห็นไหมสุดท้ายมันเป็นรูปแบบคำว่าไล่ราคายิงขึ้นเพราะราคามันมาจากโซนอะไร มันมาจากโซนล่างเห็นไหมเวลาโซนล่างนะครับไล่ยิงขึ้นก็ได้ไล่ซึมขึ้นก็ได้นึกออกใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ถ้าลากราคาเร็วครับยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงลอยเลยเห็นไหมครับจากราคาสามสิบแปดบาทขึ้นมาที่ราคา ห้าสิบห้าบาทห้าสิบหกบาทเลยเห็นไหมในเวลาแค่ สองสาม อาทิตย์เองเห็นไหม เริ่มสังเกตให้มันชินตาว่าเวลาโซนล่างอ่ะราคามันจะยิงขึ้นมาได้ไว เห็นไหมครับเนี่ย sideway ไหม volume เริ่มแห้งแล้วก็ยิงตุ้ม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 ขึ้นมาอย่างนี้เลย อันเนี้ย ตัว ซี พี เอ็น ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมมันแปลกๆนี่คือแนวรับ นี่คือแนวรับนะถ้าเรามาดูใหม่นะครับ นี่คือแนวรับแล้วมี big lot เข้ามา เห็นขาวใหญ่ไหม มี big lot เข้ามาเป็นแท่งเขียวแล้วเบรกอะไรไว้ เบรกปลายไม่ให้ลงแล้วก็กลับมายัน big lot เข้ามาทั้งหมด ปกตินะครับซื้อขายนะครับอยู่ที่ห้าเอาง่ายๆเสนอขายห้าล้านหุ้นเสนอซื้อแปดล้านหุ้นแต่รู้ไหมวันนั้นนะ big lot ที่เข้ามายี่สิบล้านหุ้น เนี่ยครับยี่สิบล้านหุ้น ในราคาห้าสิบบาทเอ้ยราคาสี่สิบแปดบาทในราคาก่อนเปิดตลาด ประมาณห้าสิบบาทแล้วกันยี่สิบล้านหุ้นก็กับพันล้านไหม ราคาเท่ากับพันล้านเลยนะครับ แค่แท่งขาวๆแค่นี้การซื้อขายก็พันกว่าล้านนะที่เข้าก่อนเปิดตลาดนะครับพี่เห็นไหมกลายเป็นแท่งเขียวแสดงว่าแท่งเขียวเนี่ยมายันอะไรไว้แล้ว มายันหุ้นตัวนี้ไม่ให้ downtrend ไปกว่านี้มันอาจจะมีย่อแล้วเริ่มจะทำขึ้นแล้วนะครับสังเกตที่ดีนะจำตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ซี พี เอ็น แนวโน้มการทำขึ้นจะชัดเจนภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างสุดท้ายทำไมมันต้องเบรกเพราะมันอยู่ในค่าเฉลี่ยนี่ประมาณอะไรอยู่แล้วนะครับประมาณสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบแปดบาทตรงนี้มันเป็นกรอบของอะไรรู้ไหมแนวรับ แนวรับดูจากอะไรดูจากก้น bottom จากอดีตสิมันเป็นแนวเดียวกันแสดงว่าเวลาตกมาถึงแนวนี้ปุ๊บเป็นไงบ้าง big lot เข้ามายันไว้ แสดงว่านักลงทุนรายใหญ่ก็เห็นแล้วว่าหุ้นตัวนี้เข้ามาแล้วจะต้องแนวโน้มขึ้นแสดงว่าเขาก็ต้องยันราคาตรงนี้ไม่ให้ย่อลงอย่างมากก็เตรียมขาเอ็นแต่สุดท้ายนะครับยังไงก็ต้องทำขึ้น อันนี้หุ้น ซี อาร์ ซี อยู่ในเครือเซนเทลนั่นแหละครับผม พี่ครับโชคให้ดูอะไรรู้ไหม เห็น big lot ไหม เห็น big lot ตรงนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวโชคตัดให้ดู เห็น big lot ตรงนี้ไหม รู้ไหมครับ หุ้นน่ะซื้อขายกันปกติเท่าไหร่ หุ้นซื้อขายกันปกตินะครับเก้าล้านเอาง่ายเสนอซื้อเก้าล้านเสนอขายสิบสี่ล้านแต่มี big lot เข้ามาเก้าสิบเจ็ดล้านหุ้น เก้าสิบเจ็ดล้านหุ้นที่ราคา ราคาเปิดยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบเก้าตีไปสามสิบบาทอะ สามสิบบาทเกือบร้อยล้านหุ้นนะครับเป็นเงินเท่าไหร่ เกือบ สามพัน ล้านไหม สองพัน กว่าล้านไปปลายเห็นไหมแค่ big lot เนี้ย big lot เข้ามาอย่างนี้หมายความว่าอะไรลองดูทรงกราฟรวมเนี่ย big lot เข้ามาอยู่แท่งนี้นะครับ อยู่ประมาณยี่สิบเก้าบาทพี่เห็นไหมครับเข้ามาไม่นานปุ๊บนะเริ่มสะสมประมาณหนึ่งเดือน เริ่มสะสมประมาณหนึ่งเดือนนะครับราคาก็อะไรเลย ขึ้นแสดงว่า big lot เข้ามาคนที่เล่น big lot หรือ big lot เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นสาย วี ไอ ซื้อเก็บเพราะเห็นอะไรอนาคตปัจจัยหรือไม่ก็ข่าว inside วงในเขาจึงอะไรขึ้นมาพวกนี้ก็ต้องเฝ้าสังเกต เห็นไหมครับเนี่ย big lot เห็นไหมที่อยู่ประมาณยี่สิบแปดบาทยี่สิบเก้าบาทแล้วสุดท้ายมันก็ขึ้นยาวเลย อ่ะ ตัวเด็ดของตลาด เมื่อปีที่แล้ว พี่เห็น big lot ไหม หุ้นเดลต้าครับ big lot เข้ามาใหญ่มากตรงนี้นะพี่ลองดูนะครับปกตินะหุ้นเดลต้าไม่ได้ใหญ่นะครับคนจะเล่นอยู่ประมาณสามล้านหุ้นห้าล้านหุ้น สามล้านหุ้นห้าล้านหุ้นเท่านั้นแต่พี่เห็นไหมว่าหุ้นเดลต้าณวันนี้ที่มันมี big lot เข้ามา big lot ที่เข้ามาราคาอยู่ประมาณสองร้อยบาท big lot เข้ามาอยู่ที่ยี่สิบหกล้านหุ้น ยี่สิบหกล้านหุ้นคูณสองร้อยล้าน นึกออกใช่ไหม ยี่สิบหกล้านหุ้นก็คูณที่สองร้อยบาทเท่ากับอะไรไหมครับหนึ่งร้อย ร้อยหุ้นเท่ากับเท่าไหร่คูณสองร้อยใช่ไหมครับ เท่ากับ สองพัน แต่เข้ามาตรงนี้นะครับประมาณ สี่พัน ล้าน เข้ามา สี่พัน ล้านเป็นไงบ้างเข้ามา สี่พัน ล้าน big lot เลยนะแท่งขาวเลยนะพี่ เข้ามา สี่พัน ล้านแล้วอะไรเลยจากสองร้อยนะพี่ยกขึ้นมา ดูนะดูตามนิ้วโชค หนึ่งวันสองวันสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดวัน ราคาจากสองร้อยบาทขึ้นมาแปดร้อยบาท เห็นไหม ขึ้นมายิงเขียวใหญ่ไล่ปัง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 สิบแปดวันสิบแปดวันก็หนึ่งเดือนคือสี่อาทิตย์ ราคาจากสองร้อยบาทขึ้นมาเป็นแปดร้อยบาทใครล่ะมันเข้ามาทีเดียว สี่พัน ล้าน ไม่ใช่ สี่พัน ล้านธรรมดานะครับมันเกือบมัน ห้าพัน กว่าล้าน เพราะมันยี่สิบหกล้านหุ้นคูณสองร้อย เข้าใจยัง นี่แหละมันไล่ขึ้นมาจากสองร้อยบาทนะครับแค่สิบแปดวันขึ้นมาที่แปดร้อยบาทแล้วรู้ไหมครับคนซื้อเดลต้าที่ราคาแปดร้อยค้างไว้เยอะมาก ใครเป็นคนขาย เชื่อไหมก็คนที่เข้ามาในแท่งขาวนี่ไง เห็นไหมวันนี้ก็เป็นความลับตลาดอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ไม่เคยสังเกตคำว่า Big Lot ที่มันซ่อนอยู่ในแท่งขาว เอ ที โอ ราคาก่อนเปิดตลาดแล้วทุกครั้งที่แท่งขาวเข้ามาสังเกตให้ดีนะครับระยะเวลาเดือนสองเดือนที่ผ่านมามันอะไรเลย มันจะขึ้นเสมอ แต่ตัวเนี้ยพี่เห็นไหมครับซื้อปุ๊บแม่งพักตัวอยู่ สองสาม วันเห็นไหมแท่งที่หนึ่งคือแท่งตัวมันเองที่เข้าซื้อ สอง สาม เห็นไหมเริ่มทำขึ้นวันที่ห้าแม่งยิงเลย วันที่ห้าจากสองร้อยบาทมันก็ยิงมาแล้วสามร้อยยี่สิบแล้วนะแสดงว่าแค่วันที่ห้าอย่างเดียวมันก็ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วรู้ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เห็นยัง อ่านกราฟอ่านราคาอ่าน bid offer bid offer ยังไม่สอนอ่าน volume ให้เป็นแล้วพี่จะเดาราคาตลาดได้ชัดเจนมาก โอเคนะครับพี่น่าจะเข้าใจ พี่ครับ กลับมาดูซ้ำนะแล้วก็สรุปรายละเอียดทั้งหมดว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้โชคสอนอะไรแล้วพี่เข้าใจอะไร แล้วพี่จะได้คู่มือหรือคัมภีร์เฉพาะตัวพี่ที่ละเอียดที่สุด ใครไม่เข้าใจตรงไหนติดขัดตรงไหนตั้งคำถามมาแล้วโชคจะมาตอบให้ อย่าลืมนะครับ คนที่เรียนกับโชคสามารถเรียนได้สองกลุ่มเลยนะที่ในการลงเรียนอนุบาลหุ้น กลุ่มอนุบาลหุ้นกลุ่มปิดกลุ่มอนุบาลหุ้นมันเป็นชื่อที่ถ่อมตัวถล่มตัวจริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคเข้าหุ้นที่ระดับสูงแล้ว แต่อย่างโชคเนี่ยเป็นเทคนิคพื้นฐานเราเรียกว่าเรียนหุ้นออนไลน์เพื่อเป็นหน้าด่านแรกเพื่อดึงพวกพี่เข้ามาเรียนแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าใครใจใจร้อนใจไวนะอนุบาลหุ้นจะตอบโจทย์ได้แต่สุดท้ายนอกจากอนุบาลหุ้นเหนือโชคพี่ก็ต้องเรียน แต่พี่จะได้คุ้มเลยได้ทั้งเรียนทั้งสองคอร์สในการลงครั้งเดียวแล้วก็จะดูแลตลอดไป พี่จ๋าโชคดีมีความสุขขอบคุณมากครับผม